ล่าสุดไปมาเก๊ามาครับ
ค่ะเป็นไงบ้างคะแบบว่า on tour เลย
ใช่ครับทัวร์คอน Dreamcatcher ครับก็เป็นที่ที่ 4ก็คือที่มาเก๊าครับใช่ก็หลังจากนี้ <coughs> ตอนนี้ก็อาจจะเบรกไว้ก่อนครับเพราะว่าเดี๋ยวอีก2เดือนอาจจะมีคอนเสิร์ตคู่ของผมกับเฮีย
ว้า
ใช่ครับเราก็จะไปโฟกัสตรงนั้นก่อนแล้วก็หลังจากนั้นจะมี Dreamcatcher อีกหรือเปล่า ก็ยังไม่รู้ครับถ้าทุกคนยังอยากดูอยู่
อันนี้บอกได้แล้วว่ามีคอนเสิร์ตกับเฮีย
แล้วขายบัตร
บอกอ๋อใช่จะขายบัตรวัน
บอกไปแล้วด้วย
บอกไปแล้ว
บอกไปแล้วด้วย จะขายบัตรวันที่6กันยาครับ
ถือว่าเป็น
คือแบบ
ครั้งที่2ครับเพราะว่าครั้งแรกจัดไปเมื่อ2ปีที่แล้วครับแล้วก็ครั้งปีที่แล้วจัดคอนเดี่ยวปีนี้เราก็เลยมาจัดคอนคู่ครับ
จริงๆพอมันกลับมาคู่กันโจทย์มันยิ่งหนักกว่าเดิมมันยากไหมสำหรับเราที่ต้อง create อะไรใหม่
อืมก็ยากเหมือนกันครับเพราะว่า ทุกครั้งที่จัดคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยผมอ่ะจะแบบไปหลายแนวมากหลาย way มาก
So many way
ใช่ใช่
เยอะมากเดาไม่ถูกละ
คือไปทุกแบบทุกแบบเลยครับ
เราทำมาเยอะแล้วอะเนาะ
ใช่ไม่ว่าจะคอนคู่คอนเดี่ยวคือหลายแนวเพลงหลายภาษาแล้วก็ มีทั้งเท่สวยน่ารักเต้นร้องอะไรอย่างเงี้ยคือไปทำมาเยอะแล้วจนครั้งนี้ก็คือมันก็ยากเหมือนกันครับว่าเราจะทำอะไรใหม่ๆให้ทุกคนดูดีล่ะ
ๆอ่ามันเหลือเพื่อชีวิตกับเราก็ลูก
ได้ไหมพอไหวไหม
เพื่อชีวิตไอ้จริงผมฟังตั้งแต่เด็กแล้วนะครับเพื่อชีวิตเพราะว่าป๊าเปิดครับ
เออ ลองไหม
คุณ
เช่นเพลงอะไร
ลองไหม
พ่อชอบ
เพลงอะไร
บัวลอยอย่างเงี้ยเหรอ
บัวลอย
บัวลอยก็เคยฟังครับ
วานิพก
แต่ พเนจรอะไรสัก
น้องมาดู
พอจะรู้อยู่นะครับแต่ร้องไม่ได้หรอกครับแต่ว่าจะรู้อยู่
ค่ะก็ต้องรอติดตามเนาะว่าจะได้เป็นยังไงเนาะ
ใช่ครับแต่ผมว่าอย่าคาดหวังว่าจะมีเพลงเพื่อชีวิตในคอนเลยครับ <laughs> มัน
ทำไมมันไกลตัวไปเหรอ
ไกลตัวผมไปหน่อยครับไม่ อยู่มา อยู่กับแฟนๆมา 4-5 ปีนี่ทุกคนไม่เคยได้ยินผมร้องเพลงเพื่อชีวิตเลยเพราะว่าไม่ใช่แนวผมเลยครับ เลยบอกเลยว่าในคอนนี้ก็คงไม่มีหรอกครับ
บอกไว้ก่อนว่าไม่มี
แต่ว่าจะเห็นได้เห็นอะไรบ้างคะเพราะว่าเป็นแบบคอนครั้งที่สองอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเป็นZeeNuNew Second Concert Crazy in Love นะครับก็เป็นคอนเซปต์ Crazy in Love <coughs> อย่าง เป็นความคลั่งรักแต่ว่า
วิอะไรนะข้างรัก
เป็นคลั่งใช่ใช่ครับคลั่งรักเพราะว่าก็อยู่กับเฮียมานานแล้วเลยคิดว่าเอาเป็น
อุ้ย
คอนเซปต์นี้ละกัน
อ๋อเขาเป็นคอนเซ็ปต์ประจำคู่เราเหรอ
ถ้ายังอ๋อ ไม่นะ
อะไร
ไม่ยังไงไม่แต่ปกติมันก็ดู feel ข้างรักอยู่แล้ว
ปกติก็อย่างที่ทุกคนเห็นครับแต่ว่าครั้งนี้แบบจะมาคลั่งรักแบบไหนแต่คิดว่ามันมีแบบไฟลุก เลยก็มีครับใช่
สีชมพูผสมแดงอย่างนี้เนาะแบบข้างรักสีชมพูแล้วก็แดง
อาจจะสี อาจจะแดงไปเลย
เออ
ไฟไหม้เหรอ
แต่ว่ามันต้องมี story ต้องมีมือที่สามไหมคะมาแบบว่า
น้องบอกไฟลุก เฮ้ย
สร้างเรื่องสร้างราวอะไรเงี้ย
มือที่ ใครจะรับเล่นเป็นมือที่สาม
ไม่กล้าเลยไม่กล้าเลยไม่กล้าเลยอะแต่ว่าก็สนุกแน่นอน
พูดเสนอมาคุณพี
ใช่สนุกแน่นอนครับคือผมอะในหัวมีหลายอย่างมากที่ อยากจะทำแต่ว่าไม่รู้ว่าจะทำได้ไหม
อ๋อมีในใจแล้ว
อืม มีครับ
แล้วบอกเฮียไหมว่าเราอยากทำอันนี้
บอกเพราะว่าเราก็นั่งประชุมกันเหมือนกันครับคือผมมาชอบอะไรที่มันผาดโผน
เออ
เออ
แต่บางทีก็กลัวว่ามันผาดโผนเกินไป
เออทำไมหนูจะยังไง ชวนเฮียทำอะไรตีลังกา
แบบ ตีลังกาอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าทำอย่างอื่นที่มันแบบสู
เออ
งๆอย่างเงี้ย
แต่ตีลังกาอะไรพวกนี้เราก็ทำมาหมดแล้วนะคอนเสิร์ต
ใช่
เรา
โหนสลิงอะไรเงี้ย
เอาสลิงแค่แบบปกติก็คือแค่ขึ้นไปไม่ก็บินมัน
อ่า
เบไปครับมันเบมาก
แล้ว แล้วคือหนูจะทำอะไร
ตีลังกาขึ้นสลิง
แกะสลิง
หนูจะเอาสลิงออกอย่างเงี้ยไม่ใช่
ถอด
ยากไปยากไป
หรือว่าหนูแบบว่าหนูขายเกมคู่กันแล้วพอถึงเวลาจริงไม่มีหนูกับเฮีย
เออไม่มีใครขึ้นเวที
วิทยาไงให้ดูไปจบจอย
อะไรวะ
ยากไป
รู้แล้ว
ยากไป
หนูควรเล่นตลก
เออ
ได้กับเฮียเออน่ารักเล่น
เออ
อ๋อทอล์กโชว์เหรอ
ตลกมา
เออลองไหมลองสมุก
ครับ
บนเวที
เป็นคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ชวนชื่นชวนยิ้มอะไรอย่างเงี้ย
งานแน่นอน
ได้
ได้ไหม
น้องมาแกล้ง
เป็นไอเดียที่ดีไหม
มีไหมตลกตลกหนูได้ไหม
เป็นไอเดียที่ดีแต่ว่าเฮียน่าจะทำได้เพราะว่าเฮียชอบพูดไปเรื่อยครับ
แหม
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะอะไรนะ
เราก็คนไทยคนหนึ่งมีบัตรประชาชน
13 ละ
แต่ผมมา
13หลักด้วย
ผมพูดไปเรื่อยไม่เก่งแต่เฮียเขาชอบเล่นมุกเขาพูดไปเรื่อย
เออเราก็ร้องเพลงชาติไทยชัดนะ
เออ
คนไทยด้วยนะเราอ่ะ
แต่ผมก็คนไทยอยู่เหมือนกัน
เออ
อืม สรุปวันนี้มาขายคอนเสิร์ตคู่ของซีนุนิว
ใช
<laughs> วัน่นี้
เกริ่นไว้ก่อนเผื่อจะแบบ
เมื่อกี้เราขายคอนเสิร์ตพี่ดาไปละ
อ่าครับ อืม
ฝากแฟนๆแม่ติดตาม
อ่ะ
ครับครอบอ้าว
อันหนูต้องไม่หนูต้องให้เห็นมันมิฉะนั้นมันจะแบบ
มันมีที่คอด้วยครับ มันมีหนึ่งสองและสามเลย
แล้วคือ1 2และ3นี่มันมาจาก
คนเดียวกันหมดเลยไหม
คนเดียวหรือเปล่า
มันเป็นเซตหมด
หนึ่งและสองมาจากคนเดียวส่วนสามอันนี้เป็นของคู่
เอา
ใส่คู่กัน
อันนี้อวด
เดี๋ยวแป๊บนึงของคู่กันเนี่ยค่ะ
เป็นใส่คู่กันครับ
อ๋อ
คือวันนี้ทำไมต้องใส่มาครบขนาดนั้นนะคะอวดอะไรอ่ะ
ผมไม่รู้จะใส่อันไหนครับ <laughs> อะไรอยู่เนี่ย ก็ ชอบมันสวยครับใส่บ่อย
นึกว่าเขาออกงานคนเดียวเลยต้องมี
ต้องมีของคู่เออ
แต่ปกติเวลาออกคนเดียวอะชอบหยิบ มาใส่ครับมันมีชิ้นอื่นด้วยก็ไม่รู้ทำไมอ่ะ
ทำไมอะมันจะได้
คือแผ่นเสียงมันตกล่องเหรอเมื่อกี้
เออ มันจะได้อุ่นใจเหรอ
จะได้แบบว่า
อุ่นใจไหมก็
เออ
เวลามองก็สวยจังแค่นี้แหละไม่มีอะไรครับ
เออไม่มีอะไร
ชอบของไหมคะชอบไหมคะ
ชอบครับ
ชอบของ
ชอบขอ
แล้วคนให้ล่ะคะ
คนให้คนให้คนให้ด้วย
คนให้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวเขาน้อยใจนะ
เขาก็รู้ว่า <laughs> ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่รอติดตามคอนเสิร์ตเนาะ
ครับก็ฝากคอนเสิร์ตซีนุนิวอนาเอ้ยไม่ใช่อนา เธอร์ 2 ปีที่แล้วซีนุนิว Second Concert Crazy in Love นะครับก็จะจัดวันที่ 25 ตุลาคมนี้ที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับจัด 1 วันแล้วก็จะเปิดขายบัตรวันที่ 6 กันยายนนี้ก็คืออีกไม่กี่วันแล้วอีกประมาณอาทิตย์กว่าๆนั่นเองครับก็ฝากทุกคน กดบัตรด้วยนะอยากจะให้ทุกคนได้ไปดู ว่าแบบเราสองคนจะมีโชว์อะไรมาให้ทุกคนดูบ้างแล้วเราก็จะมี guest ด้วยใช่ครับก็รับรองว่าวันนั้นทุกคนจะได้เห็นอะไรที่แบบว้าวเซอร์ไพรส์มากๆแน่นอนอะไรที่เราสองคนไม่เคยทำนะครับก็ฝากกดบัตรกันเยอะๆเลยถ้าพลาดแล้วก็คือพลาดเลยครับ
เอานี่หน่อย เอากีฬาสีหน่อย
เราเล่นอะไรก่อนที่อยากรู้
เออ
เห็นไปซ้อม
ใช่
ธนูใช่ไหม
ใช่มีซ้อมยิงธนูครับแล้วก็
ซึ่งยิงตีแบบ
ในคลิปก็มี ตีแบด
บอกว่าซ้อมยิงธนูแต่จริงๆแล้วคือตีแบด
ที่แบบ อีกดูหลอก
คนนึงลงได้หลายอย่างครับขึ้นอยู่กับว่าเราอยากเล่นอะไร
อ๋อ เออ
แต่ผมเลือกลงสองอย่างนี้เพราะว่าอย่างอื่นไม่อยากเล่นค่ะไม่ใช่แนวเลยก็คือ ลง ซ้อมยิงธนูก็แข่งยิงธนูซ้อมแบดแล้วก็อาจจะได้ลงแบดหรือเปล่า
อ้าวแล้วธนูที่เราซ้อมมาลูก
ใช่ผม
ก็ลงธนูไง
ก็ อาจจะไม่ได้ลงครับ
แป๊บนึงนะ
อาจจะ
ซ้อมยิงธนู
ต่อไปก่อน
แต่ไม่ลงเงี้ยหรอ
อ๋อก็คือซ้อมสามอันแล้วค่อยไปอะไรนะไปวัดดูว่าเขาจะให้เราผ่านอันไหนหรอ
รอเล่นไม่ใช่
อะไรวะแต่
เออเขาว่าให้เราเลือกว่าเราอยากจะลงอะไรก็คือเราก็เลือกอันที่เราอยากทำแหละจริงๆเลือกเพราะว่าสนองนี้ตัวเองเลยครับคืออยากคือติดใจยิงธนูตั้งแต่ในซีรีส์ข้ามฟ้าแล้วแล้วแบบรู้สึกว่าเออมันสนุกจังแล้วก็เราก็พอทำได้นะเพราะว่ากีฬาอย่างอื่นอะไรเงี้ยอย่างบอลอย่างบาสอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม
คงไม่ใช่แนว ใช่ครับก็เลยเป็นเลือกกีฬาที่อาจจะไม่ต้องขยับตัวเยอะละกันแต่เน้นความแม่นยำ ซึ่งก็ไม่
คิดว่าแม่นไหมเท่าที่ไปซ้อมมา ขิงไปเลยว่าเรา
แต่เพื่อนๆบอกว่าเราแบบเราแม่นมากเลยนะ
คือตอนยิงในซีรีส์ครับมันเป็นธนูอีกแบบหนึ่งซึ่งเรา เหมือนแบบ ถนัดกับอันนั้นไปแล้วอ่ะแต่พอมาเป็นอันเนี้ยมันเป็นธนูที่ จริงจังมากเหมือนแข่งแบบโอลิมปิกเบอร์นั้นเลยครับเป็นธนูที่ใหญ่แล้วก็สวยแล้วก็ แบบเขาใช้แข่งกันจริงๆอ่ะแล้วรู้สึก ไม่ถนัดแล้วก็ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ครับคือก็ไม่รู้ว่าวันยิงจริงอาจจะยิงเข้าหรือเปล่าหลายๆคนอาจจะคิดว่าผมแบบโอ้ยยิงเก่งอะไรอย่างเงี้ยอย่าคาดหวังครับว่าจริงอาจจะไม่เข้าเลยก็ได้ แล้วก็มีคนอื่นๆที่วันไปซ้อมด้วยกันนะเห็นว่ายิงได้ยิงดีก็มีครับหลายคนเลย
ก็รอดูวัน
จริง
เสาร์
วันเสาร์นี้30ครับใช่ก็คือรวมเด็กทุกคนในค่ายเลยน่าจะสนุกมากๆเลยครับได้เล่นกีฬาได้ทำอะไรใหม่ๆที่แบบเล่นกีฬานี่ใหม่มากทุกคนอาจไม่ค่อยได้เห็นนุนิว เล่นกีฬาออกกำลังกายเท่าไหร่ในวันนั้นก็จะได้เห็นนะครับ
เออ เป็นภาพประวัติศาสตร์แล้วนะ
ประวัติศาสตร์เลยอาจจะเห็น
ซึ่งเราจะวิ่งแต่10 โมงยัน3 ทุ่ม
อุ้ย
ตีแบตด้วยยิงธนูด้วย
เดี๋ยวเตะบอลให้ดูด้วย ไม่เตะครับ
แล้ว ต้องเตะแล้วต้องเตะแล้ว
ไม่ถ้าเรายิงเข้าเดี๋ยวแม่มีอัดฉีด
ผมพูดเล่นผมไม่ได้ลง
เสียงแน่
จะให้ผมไปเตะบอลหรอน่ากลัวมาก
เออ รับรองนุนิวเตะบอล
ไม่มี
ไม่ได้มันได้หนูพูดไปแล้ว
ให้เฮียเป็นโก
เออ
เราเป็นคนเตะ
เออ
เขาไปวิ่งเล่นอยู่ รองั้นผมลงเลยครับ ลูกละหมื่น
เมื่อกี้เรายังเสียงหลงว่าไม่ทันอยู่เลย
อาจจะเห็นไปวิ่งเล่นข้างสนามแล้วกันอาจจะไม่ได้ลงไปสนามหรอก
เราลองไปเป็นโกดูถ้ายิงไม่ได้
โอ้โห แล้วถ้าเขาเตะอัดหน้าผมขึ้นมาล่ะทำยังไงล่ะ
พอเออพอ
เฮียแหละเขาจะเป็นคนเตะ
เราเลือกไงเลือกโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
เอา
อ่ะอินเสิร์ตก่อนค่ะ